Joanna drove slowly into the city. The Hudson River all filled with snow. She spied the ring eyes on his finger. Oh, a thousand years in one piece of silver. She took it from his lily white hand. Showed no fish, she'd seen the thing in the young man's wings. Don't get her in. Look outside, the raincoat's gone, say oh. Look outside, the raincoat's gone, say oh.
เฮ้ยสองคนใครวะ
เออใครวะ
เออนี่ใครอ่ะ
ใคร
ใครวะใครอ่ะ
Down to the Pueblo huts of New Mexico. Cut his teeth out to cause harmonicas. Oh, oh. I saw Joanna down in the soul where she took an apartment in Washington.
กี่โมงแล้วเนี่ย
8:30
เรานัดกัน8 โมงไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเด็
แล้วใครยังไม่มาเนี่ย
พี่แชมป์ไง
เออเนี่ย ชอบมาสาย
มาแล้วมาแล้วขอโทษทีรถติดอ่ะครึ่งชั่วโมงเองนะ
เออครึ่งชั่วโมงก็เวลาเหมือนกันนะคนอื่นเขามารอกันอ่ะ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup.
7:30แล้วเขายังไม่มา
พี่แชมป์อ่ะ
อ๋อ มันยังไม่ถึงเวลานัดไง
ไม่ก็ทำงานดึก
เออต้องเข้าใจ
งั้นรออีกสักนิดนึงนะ
3 นาที
มาแล้วครับ
อ้าววันนี้พี่แชมป์โหขนาดทำงานดึกนะเนี่ย
เออเป็นไงบ้างเนี่ย
งั้นเริ่มทำงานได้เลยนะคะ
Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you
อ่าเราก็มาครบกันแล้วนะ เริ่มทำงานได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราทำงานนี่
เอาเราจะทำมันเรื่องเรา ใจจะตัด ผิดนะคะ
The way that you flip your hair Gets me overwhelmed, but when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know.
ค่ะครบกันแล้วได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยว จะแบ่งงานให้ทำกันนะคะ นี่ก็เป็นของโบนะคะ
โอเค
ค่ะและงานชิ้นนี้นะคะเป็นงานของ เจนะคะค่ะ ส่วนงานชิ้นนี้นะคะ คือเหมาะสมกับพี่แชมป์ค่ะ แล้วก็งานชิ้นนี้นะคะ เหมาะสมกับพี่ทัศน์ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ เหมาะสมกับถ้วยค่ะ และนี่ค่ะ งานชิ้นโบแดงเหมาะสมกับเป้ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
You don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'd understand why I want you so.
เย้การบ้านเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูไม่สบายว่ะมึงช่วยกูทำหน่อยดิ
โอ้ยกูเหนื่อยอ่ะ กูขอเล่น Facebook ก่อน
โอ้มึงอะไรวะช่วยกูหน่อยดิ
โอ้ไม่เอา
ติ้ง ผิดนะคะ
Believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.
เย้การบ้านเสร็จแล้ว เฮ้ยทำอะไรอ่ะเจให้เขาช่วยตัดเปล่า
โอเคโอเคขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ติ้งถูกแล้วนะคะ
You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it.
เฮ้ยกิ๊กยืม iPad เล่นเกมหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแป้ทำไมทำงี้อ่ะ ของกูนะเว้ยทำไมมึงไม่รักษาของวะโอ้โห
อ้าวกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
มึงไม่ได้ตั้งใจ มึงไม่ถือดีไม่วางไว้บนโต๊ะตรงนี้อ่ะ
อ้าวก็กูจะเล่นมันเล่นไม่ถนัดมันก็ต้องถือเล่นอ่ะ
แล้วเป็นของมึงเหรอ
อ้าวก็กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่บอกพ่อมึงซื้อใช้กูเลย
แต่ผิดนะครับ
You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.
โอ้ยแบตหมด กิ๊กยืม iPad ทำงานแล้วมึงดิ แต่ละขอบใจมาก
ติง
Believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.
ก็มากางไอ้โบมากาง เฮ้ยเพราะว่าหัวใจสวยยัง สวยสวยดี
ก็โอเค
สวยดีนะ
โอ้ส ตรงไหนอะดูผิดเปล่า
ก็โอเค
อะไรอ่ะ
ดูแล้ววาดนะ
ไหน
เนี่ย
คนนี้หัวใจเหรอ
สวยจะตายดูดิ
ยักษ์กล้วยอ่ะแม่ง
ตืด ผิดนะ
You got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy.
เฮ้ยเพราะว่าหัวใจสวยยังอะคราวเนี้ย สวย
สวยดีเนี่ยวาดสวยแล้ว
สวยแล้ว
เออวาดสวยดีนี่ย้ายจากคณะ วิทย์คอมไปอยู่ สถาปัตย์ดีปะล่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปิ้ง
ถูกครับ
In the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else.
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัดอย่างนี้อ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ตัด
ไม่ทำใหม่เลย
ตั้งใจเลยดิ
เอ
โตแล้วนะ
อตัดเองก็ได้
โตแล้วนะ
ผิดนะคะ
เออดูดิ
Your hair gets me overwhelmed, but when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know.
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ตัดขาดอ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยววาดใหม่เนาะค่อยตัดใหม่ละกันเนาะ
อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวใหม่ก็ได้
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรหรอก
ถูกแล้วนะคะ
Beautiful. You saw what I can see. You'll understand why I want you so desperately.
เสร็จแล้ว งานทุกคนเสร็จยังคะ
กำลังทำอยู่ค่ะ
เนี่ยครับใช่แล้ว
งานพี่แชมป์เสร็จยังคะ ไหนงานพี่แชมป์
เอง
นี่หรองานพี่แชมป์ ไม่ใช่คอนเซปต์นี้นะ
ก็มันตรงแล้วนะ
ก็มันไม่ใช่อ่ะที่เมย์บอกมันไม่ใช่อย่างนี้พี่แชมป์
เนี่ยเนี่ยทำไปตรงที่สุดแล้วอะ
มันไม่ใช่อย่างนี้ก็คือคอนเซปต์ที่ให้อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้ไหม
เอาไปทำเองไหม
You and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.
เสร็จกันยังอะคะงานอ่ะ
มี
ได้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 
ดูงานพี่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง
คะ อ๋อ ก็โอเคนะคะโอเคค่ะทำแบบนี้ถูกแล้วค่ะพี่
แนะนำ
เดี๋ยวนะ
ค่ะตรงคอนเซ็ปต์ค่ะแต่ว่าคือพี่ต้องไปแก้ไขอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ถูกค่ะ
นิดนึงสินิดนึง
ค่ะพี่แก้ไขแค่นิดเดียวนะคะนอกนั้นก็โอเคแล้วค่ะ
ถูกต้องนะคะ
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know you're beautiful. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed.
งานมันเสร็จยังอ่ะ อย่าลืมใส่ชื่อเราไปด้วยนะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้แกนอนแล้วตื่นมาจะให้เราใส่ชื่อได้ไงอ่ะ
คนอื่นเขาทำกันตั้งนาน
เออเราเหนื่อยนะเนี่ย
มันพลิก
ปวดหัวว่ะ เออทำงานเสร็จยังอ่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
ใส่ชื่อเจไปก็ได้นะเฮ้ยไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกนอน
พักไปเถอะ
เออนอนไปเถอะ
ต่อเลยได้เดี๋ยวเราทำกันเอง
คนอื่นทำงานต่อกันก็ได้ไง
ใช่
เออกูก็ว่า
เดี๋ยว
แล้วทำไมมึงไม่เอากล้องด้านล่างมาไว้ด้านบน
เอา เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำกันด้วย
ไปถ่ายไว้ว่า ก็เอาไว้ทำเบื้องหลังด้วย
ลืมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ยอมไหมเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งเอาแล้วถูกไม่ใครนับให้ก็
กดเลยกดเลย
หนึ่งสอง วัน เริ่มยังเอาเริ่มแล้ว เย้เสร็จการบ้านแล้ว
ยืมยังไม่ได้ยืมเลย
เดี๋ยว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 
แกต้องถ่ายนี่อ่ะ
หนึ่งสองสาม
แรงแรงเลย
หันมาหันมา